ทำไมถึงมาที่นี่เพื่อมาหาอาจารย์อย่างนั้นเหรอ อืมฉันรู้แล้ว ใช่แล้วล่ะซูเหยวฉิงโกหกฉันอีกแล้วอย่างนั้นสินะ ซูเหยวฉิงโกหกเธออย่างนั้นเหรอ อืมซูเหยวฉิงบอกว่าอาจารย์เม่นเม่นบอกให้หนูมาหาที่ออฟฟิศนะ ฉันเปล่านะ แต่ถึงแม้ว่าคราวนี้เธอจะโกหกหนูก็ช่างมันเถอะ เพราะว่าหนูยังได้ช่วยอาจารย์เม่นเนี่ย แล้วก็เด็กๆคนอื่นในโรงเรียนอนุบาลได้ด้วยความไม่ตั้งใจด้วยนะ เป็นเรื่องดีมากๆเลยล่ะที่หวานหวานมาช่วยครู พี่สามแต่ว่าผู้ชายคนนั้นจะปล่อยเขาไปไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ ถ้าเขาออกมาอีก เขาจะต้องทำแบบนี้ในครั้งหน้าแน่นอนเลยล่ะ พี่สามรู้แล้ว แล้วพี่จะส่งเขาไปที่โรงพยาบาลจิตเวชว่าแต่ว่าทำไมซูเหยวชิง ถึงได้เรียกหวานหวานมาที่สำนักงานแห่งนี้ และหวานหวานก็พบกับคนบ้าประเภทนี้ นี่มันแปลกๆอยู่นะ คุณครูแม่เม่นครับ ผมอยากจะทราบว่าห้องเรียนของซูเหยวฉิงอยู่ที่ไหนอย่างนั้นเหรอครับ วันนี้แม่ของซูเหยวฉิงโทรมาบอกว่าเป็นวันเกิดญาติของเธอนะ ก็เลยจะพาเธอกลับตอนเที่ยงนะคะ ญาติอย่างนั้นเหรอ มีหญิงชราเพียงคนเดียวในวัย50-60ที่เธอยังเหลืออยู่นี่นะ ในตอนนั้นที่ฉินหลี่หยีมาถึงเมืองหลวง นอกจากลูกๆ เธอก็ไม่ได้พกอะไรมาอีกนี่นะ เรื่องญาติพวกนั้น มาจากที่ไหนกันแน่นะ พี่ชายหวานหวานคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ มีปัญหาอย่างนั้นเหรอคะ ไม่มีอะไรหรอกครับอาจารย์ วันนี้คุณพักผ่อนให้เร็วหน่อยเถอะ ผมขอตัวพาหวานหวานกลับก่อนนะครับ ค่ะ นี่เหลาซานหวานหวานเป็นยังไงบ้างเหรอไม่เป็นไรแล้วครับ ตอนนี้ผมรับหวานหวานมาแล้ว แต่ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มีบางอย่างที่ผิดปกติไปครับ นายพบเจออะไรเข้าอย่างนั้นเหรอ ผมคิดว่าเรื่องนี้มันบังเอิญมากเกินไปครับ ผมคิดว่าซูเหยวฉิงจงใจพาหวานหวานไปที่สำนักงานนั้น ฉันจะให้คนสอบสวนสองแม่ลูกนั่น ถ้าหากว่ามันเกี่ยวข้องกับพวกเขาจริง ๆ เรื่องนี้จะไม่จบแน่ๆฉันจะชำระบัญชีเก่าพร้อมกันเลย พ่อครับ พ่อฝากเรื่องนี้ไว้กับผมเถอะครับ ฉันก็แค่แปลกแต่ก็เท่านั้นซูเหยวฉิงอายุแค่6 ขวบ เด็กขนาดนี้จะมีความคิดทำเรื่องแบบนี้ได้เลยอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ ผู้ชายคนนั้น คือวันนี้ที่ได้เจอนี่นะ